ตอนนี้มีความรู้สึกว่ากล่องนี้จะหมดเพราะฉัน มันแค่ร้อยกว่าแคลเอง
ตกใจไหมตอนที่เขาเดินมากันอะ เนาะตกใจเนาะ
อืม
อึ้งไปเลยอะ
ไอคนกลางใครวะ
พี่โอ
พี่โอทำซะเขารู้เลยว่าในกระเป๋าไม่มีอะไร ยกอีกไหมสวัสดียกกระเป๋าขึ้นมาด้วยพี่เห็นเมื่อกี้แวบๆเออ
จริงเหรอ
<laughs>
เออ
กลับมาวิกเดียวนะ อืม เห็นพี่โจ๊กเครียดมากอะตอนที่มีคนข้างๆเสียงอย่างดังแล้วเดี๋ยวพี่โจ๊กพี่ว่า ของฉันจะเป็นยังไง เผื่อก็ยังมี
โอ้ยพี่จะโอดหล่อจัง
พี่โจ๊กทำหน้าอย่างเครียดตอนนี้พี่มองอยู่
ทำไมอ่ะ
ก็แบบว่าคนอื่นดังหมดอย่างเงี้ย
เครียดตรงไหนไม่เห็นเครียดเลย
ไม่ตอนต้องดูตอนที่เขาถ่ายพลอยสายถ่ายใครอยู่พี่โจ๊กท่านแบบ
ตอนวันนั้น
อ๋อ
พี่ก็แบบ <laughs> พี่โจ๊ก
<laughs> มาแค่เนี้ย
แต่งหน้าแต่งตัวอย่างเต็ม
อืมมาประมาณสิบวิ อย่าสาดกันตรงนี้นะพี่ขอร้องอ่ะ คือเธอ มีเพียงเธอ
นักล่าฝันที่ผมจะประกาศต่อไปนี้ จะเป็นนักล่าฝันที่ มีผลคะแนนโหวตน้อยที่สุดและต้องออกจากบ้าน เอ เอฟ ในวันนี้ ซึ่งหมายความว่าถ้าหากว่าท่านผู้ชมอยากให้เขากลับมาเล่นละครก็สามารถโหวตให้กับเขาได้นะครับ นักล่าฝันที่มีผลคะแนนโหวตน้อยที่สุดและต้องออกจากการแข่งขันในสัปดาห์นี้ ผมขอแสดงความเสียใจกับ วี สองโฟกัสครับ
เวอร์กันตามๆกันครับท่าน ก็ครูก้อยสอนพี่การ์ดอ่ะ
สัปดาห์หน้าในวีคละครนะครับใครจะได้รับบทบาทเป็นอะไรและจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างบนเวทีแห่งนี้ต้องคอยติดตามสำหรับวันนี้ผมเศรษฐาศิระฉายาต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โฟกัสโฟกัสโฟกัสเฮ้
ไม่ยินเลย
ได้ยิน
ถ้าดูตอนดูตอนประกาศโฟกัสหน้าพี่อย่างนี้เลยบุ๊บ บุ๊บหาพี่แม็กยังเรื่องว่องเมื่อกี้
หล่อเวอร์
เห็นลงตรงนั้นนะเว้ย ไอ้เบสต่อยพี่อ่ะ
แม่พี่เบน
เบนจิเออแม่เบนจิ
นูแม่แพลว น่ะพ่อเบนน่ะแม่เบน
ครูก้อย เออแม่เบนแม่เบน
น่ะพ่อพ่อฉันจะร้องอีกแล้ว
<laughs>
พ่อชอบร้องไห้อ่ะ
ร้องทำไมอ่ะพ่อพ่อแกเป็นคนเซนซิทีฟเหรอ
ไม่รู้พ่อ พ่อ กับบางเรื่องเหมือนเบนแหละ
เห็นกับ อ้าวกล้องซูมทำไมอ่ะ แกล้งกันอีกแล้ว
<laughs>
นั่นเสื้อแฟนคลับโฟกัสเหรอ เฮ้ยแล้วทำไมโบฉันเป็นงั้นอ่ะ เฮ้ยใครดูโบให้ฉันเลยเหรอ
ลมหมดลืมเก็บ support โอเคก็ไม่น่าเกลียด แมว
ยังมีอารมณ์ขอเสียง
แพลวแบบขอเสียงหน่อยเร็วไม่มีเสียงจ้ะมีตรงแพลวเออ ว่าออกไปไปเรียนที่ครูด้วยนะลูกนะไปเรียนที่ครูนะลูกนะใจ
เออ คุณครูลดราคาให้นะลูกนะ เฮ้ยไปโบแล้วแหละใครอ่ะญาติฉันเหรอ ลูกไก่ลูกไก่
โอ้ครูไก่หล่อเวอร์ สักวันต้องเป็นของเรา สักวันต้องมี
ทำไมมันเหลือเท่านั้นน่ะ
วิกละครนี้ต้องแต่งตัวเบาๆใช่ปะ
แต่งตัวเบาแต่แต่งหน้าเต็มอะ
ฮะ
เพี้ยนด้วย
คุณเต๋า น่ารักอ่ะ
อืม
ครูเปา
หนูเปาใส่สร้อยรูปประคำอ่ะ
นั่นยายปะ
เฮ้ยอย่า
ยายมาเร็ว
สาม
อ้าวยายคุยกับโฟกัสด้วยอ่ะ
<laughs>
เคยเจอกันอยู่
พี่โบ๊ทอ่ะเขาเรียกให้ถ่ายรูปพี่โบ๊ทไม่ยอมถ่าย
ไหนอ่ะ
ก็โมเมนต์สะกิดแล้วก็ชี้ไปตรงนี้
ไม่ใช่โอ้ดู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 หันไปมองหันไปมอง
พี่ก็หันมาแล้วพี่ก็ไม่เห็นใครเขาถ่ายพี่เลยพี่ก็เลยหันไป
<laughs> ยืนโพสกันอยู่สองคน
ก็พี่หันมาพี่ไม่เห็นมีใครถ่ายพี่ก็เลยไม่รู้เขาพี่
ตลก
ก็
พี่ไม่รู้เป็นสกิดทำไมตอนแรกเนี่ยเออถ่ายรูปพี่หันไปไหนอะไม่มีใครถ่ายเลยก็เลยหันไป
เร็วมาก
นะนาแวบนาแวบขายขาหมู นี่ลูกนาแวบนี่ลูกนาแวบ
จริงปะ
ลูกนาแวบเออเนี่ยเนี่ย
<laughs> โอ้ยเล่นกล้องเลยอ่ะ
เล่นกับพี่ตั้งแต่สมัยพี่เด็กๆไอ้นิว
พ่อเป็นปะวะเออไม่ใช่ เด็กจุกเด็กจุก
นี่น้องพี่เอง เอ้ยนี่ไงพี่โจ้ พี่โจ้พี่หนิง
จบ
พี่โจ้กับพี่หนิง
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงปาร์ตี้ที่หก
เออของเบนของเบน
สาวนักล่าฝันแสบซ่าประจำบ้านเลยนะครับเบนซ์ วี สี่ ครับสวัสดีครับ
นับด้วยอ่ะ โอ้ยมือสูงเกิน เสียง
ไม่แกเอาดอกออกข้างๆเชียร์
ฮะ
ไม่เอาออกมาข้างๆเชียร์ ไม่ค่อยได้ยิน ครูเอกแบบไอ้นี่มากอะ ดูหน้าดูหน้าครูเอกแบบสุดยอดอะ เต้นเขา inner เยอะเยอะ ป้า
เอาไม่ออก
ไม่ดูเบาเนาะ
เอ้ยไม่ออกปากมาก หงุดหงิดอ่ะ
รู้ไหม รู้ไหม
ท่านี้ก็ลืม
แต่ลืมก็ไม่มีใครรู้ว่าแกลืม
ใช่เพราะว่าเป็นโพสต์ไง รู้ว่าลืมก็เลยโพสต์ซะ อ๋อ เนี่ยเกือบล้มนิดนึง
คิดว่าเพลงมันขัด feel ไปหน่อยวะ
อืม อืมจ้ะ